สวัสดีครับ พบกับ BARBOSSA นะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงมัสมั่นไก่นะครับ ส่วนประกอบก็มีไก่นะครับ ไก่สดจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ส่วนเราจะใช้เป็นเนี่ยสะโพกกับน่องครับ ถั่วลิสงคั่วนะครับ เครื่องแกงมัสมั่นครับ ที่ทำจากพวกยี่หร่า แล้วก็มีเครื่องเทศอื่นๆอีกนะครับ เป็นส่วนผสม น้ำตาลปี๊บ มันฝรั่งนะครับ ล้างปอกเปลือกทำความสะอาดนะครับ หั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เวลาต้มหรือเคี่ยวไปนานๆ เขาจะได้ไม่เละนะครับ ชิ้นจะได้สวยนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา กะทิ เราจะใช้ทั้งหัวและก็หางนะครับ เราจะทำการเทหัวกะทิลงไปก่อนนะครับ นำไปเคี่ยว เราจะเคี่ยวหัวกะทิให้เขาเดือดนะครับ กะทิเดือดแล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่เครื่องแกงมัสมั่นนะครับ ลงไป ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันกับหัวกะทินะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ เครื่องแกง เครื่องแกงเนียนละลายเข้ากันกับหัวกะทิแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนแล้วเราจะปรุงรสนะครับ เราจะใส่ไก่ลงไปนะครับ เครื่องแกงเดือดแล้ว เราจะเคี่ยวเขาไว้เป็นชั่วโมงนะครับ จนกว่าไก่จะสุกแล้วก็นิ่มนะครับ ไม่ต้องปิดฝานะครับ เราจะเคี่ยวเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าไก่จะสุก เปิดไฟเบาๆนะครับ อย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นข้างล่างจะไหม้นะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปนะครับ น้ำหางกะทินะครับ เพื่อไม่ให้เขาข้นเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะกลับเขาข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อให้ไก่ได้โดนเครื่องแกงนะครับ เราก็จะทำการปรุงรสเลยนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ไก่เขาจะค่อยๆสุกแล้วนะครับ เมื่อไก่สุกแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องแกงเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็จะทำการใส่มันฝรั่งนะครับ ลงไป เราแกงวันนี้เรากินพรุ่งนี้นะครับ แกงค้างคืนเอาไว้ เครื่องเขาก็ได้เข้มข้นนะครับ รสชาติจะเข้าไปในเนื้อไก่ได้ดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวต่อไปอีกนะครับ จนกว่ามันจะสุก ด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยว นี่นะครับ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเคี่ยวตั้งเอาไว้ก่อนได้ทานพรุ่งนี้นะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ มันฝรั่งก็เริ่มสุกแล้วนะครับ อืม